มาจ้ะพี่น้องเข้ามาต่อกัน เอ่อ ทำแชมพูสระผม เขาก็ตักน้ำสมุนไพรที่เขาตวงไว้ ใส่ไปเลยจ้ะ ค่อยๆเติมค่อยๆเติมน้ำสมุนไพรนะ ค่อยๆเติมค่อยๆกวนไปเรื่อยๆเอา จะไปส้นขากล่องเพิ่นดีล่ะ คนไปจ้ะ กวนไปเรื่อยๆ ต้องใช้เวลาหน่อยนะ ป้าอ้วนเสียดายเสียดายลาโนลินที่อยู่ในกระปุก ลาโนลินมีสรรพคุณทำให้ผมนุ่มลื่นผมไม่พันกันเนาะจ้ะเนาะ หาซื้อได้ตามร้านเคมีภัณฑ์ทั่วไปจ้ะ อุปกรณ์ทุกอย่าง วัตถุดิบทุกอย่างป้าอ้วนซื้อมาจากร้านเคมีภัณฑ์นะ เดี๋ยวเอาอันออก เสียดายลาโนลิน แล้วก็เติมน้ำ เติมน้ำลงไปอีก เขาก็ต้องค่อยๆเติมเด้อพี่น้องเขาจะจะจะเติมเท่าเดียวหลายเพราะว่าเขาก็ค่อยๆกวนไปเรื่อยๆแต่ต้องใจเย็นๆเนาะ กวนไปเรื่อยๆจ้ะ มันเฮ็ดบ่ยากหรอกพี่น้องแต่ว่ามันใช้เวลาในการกวนเท่านั้นล่ะ กวนไปเรื่อยๆ เห็นไหมเริ่มเหนียวขึ้นมาละ ขั้นตอนการทำไม่ยากจ้ะพี่น้อง แต่ว่ามันใช้เวลาในการกวน จังเขาเฮ็ดอยู่ในบริษัทใหญ่ๆมันบ่ เขากะมีเครื่องกวนเนาะที่เขาเฮ็ดเป็นยาสระผม สูตรนั่นสูตรนี้ออกมาขายเฮ็ดแบบเดียวกันนี่แหละส่วนผสมบ่ต่างกันกับของป้าอ้วนเด้อพี่น้อง ตรงฟองเริ่มมีฟองแล้วพี่น้อง คันเฮาต้องการให้เหนียวมากเฮาก็ใส่เกลือหลาย ยิ่งใส่เกลือเยอะจะยิ่งข้นแต่ว่าป้าอ้วนน่ะมักข้นๆอ้วนใส่เกลืออีกก่อน ห่อนี่รู้สึกว่าสีน้ำหนัก สามร้อยกรัมเนาะป้าอ้วนใส่ไปสองร้อยกรัมก็พอ ใส่แค่สองร้อยกรัม เกลือคือ คือผงข้นเนาะผงข้นที่ทำที่เขาใส่ก็คือเกลือแกงเรานี่แหละจ้ะพี่น้อง อันที่เห็นเป็ดอุ้ย อันที่เห็นเป็นอันนี้เด้อพี่น้องโอ้ยเป็นเส้นผม อันที่เห็นเป็นเม็ดขาวๆเนี่ยก็คือ ผงฟองที่มันยังไม่ละลายเนาะ หลังจากที่เรากวนแล้วเราต้องทิ้งไว้ข้ามคืนเด้อพี่น้องมันจังสิละลายเนาะ ทิ้งไว้ทิ้งไว้ข้ามคืน เราค่อยๆเติมน้ำสมุนไพรลงไป บางคนเขาเฮ็ดเขาก็ใส่สมน้ำสมุนไพรไปเลยแล้วเขาก็ใส่ ส่วนผสมลงทีหลังแต่ว่าของป้าอ้วนเนี่ยป้าอ้วนทำตามสูตรเป๊ะ แต่เฮ็ดแบบใดก็ได้คือกันเนาะพี่น้องสิใส่น้ำก้อนแล้วเอา ส่วนผสมลงไปกวนก็ได้คือกันอันนี้ก็แล้วแต่ผู้ถนัดเนาะแต่ว่าของป้าอ้วนเนี่ยป้าอ้วนทำตามสูตรเป๊ะสูตรเขาต้องทำแบบนี้เนาะ เขาก็กวนไปเรื่อยๆนั่นแหละจ้ะพี่น้อง มากวนยาสระผมให้พี่ให้น้องเบิ้งน่ะเนาะพี่น้องเบิ้งฟองเริ่มขึ้นแล้วเด้ ป้าอ้วนผมร่วง ป้าอ้วนก็เลยใช้ทำยาสระผมขิงมะกรูด เขาอยากได้สีเขาก็ใส่เขาบ่อยากแต่ว่าป้าอ้วนบ่ใส่ดอกสีนะ ป้าอ้วนก็เอาสีแบบนี้แหละ สีของสมุนไพรนะจ๊ะ ป้าอ้วนบ่ใส่สีอีหยังทั้งสิ้น คลิปนี้ ป้าอ้วนว่าซ้ำนี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะมันสิ มันสิยาวโพดเนาะพี่น้องขอโทษสิกวนแล้วเนาะ กว่าจะกวนเสร็จใช้เวลานานมากเฮาแหงใส่น้ำสมุนไพรหลายแห้งแห้งหนืดพี่น้อง ยิ่งหนืด ถ้าน้ำสมุนไพรไม่ถึง มันจะเป็นน้ำหลงเหลงเลยนะ ค่ะคือสูตรเขาเขาจะมีขนาดของเขามาแล้วจ้ะพี่น้องเขาต้องใส่ตามสูตรเด้อ เห็นบ่เริ่มข้นแล้ว คันเขาใส่น้ำสมุนไพรหน่อยมันก็สิหลงเหลงหลงเหลง เพราะว่าเกลือส่วนผสมของเกลือมันมีหลายมันเฮ็ดให้แบบว่าเป็นน้ำหลงเหลงเนาะ อันนี้ป้าอ้วนเฮ็ดแบบเข้มข้นจริงๆแล้วน่ะมันจะต้องได้ห้าลิตรแต่ว่าป้าอ้วนเฮ็ดแค่สี่ลิตร ทำแค่สี่ลิตรเอาแบบเข้มข้นเข้มข้นน้ำสมุนไพรเข้มข้นเนาะ เราทำใช้เองเราไม่ได้ทำขายเนาะเราก็ทำแบบดีๆไปเลย ข้นๆดีๆไปเลยจ้ะ ฟองเริ่มออกมา กวนประทันแล้วหรือไม่ฟอง เฮาก็กวนไปเรื่อยๆจังซี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวเฮามาเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ คลิปนี้ก็ซ้ำนี้ละก่อนละพี่น้องคันสิกวนไปให้มันจนว่าจบคลิปจบกระบวนการทุกสิ่งทุกอย่าง เครื่องชั่วโมงก็บ่แล้วดอกจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ตอนป้าอ้วนใส่น้ำหอมเนาะ คลิปนี้ซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้ะเด้อ ต่อกันใหม่คลิปหน้าจ้า ขอบคุณในการรับชมเด้อจ้าเด้อ